ตอนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS กับผมทินทวนิช เกี่ยวข้าวตอนกลางคืนท่านผู้ชม ทำไงได้ล่ะคิวไม่ว่างช่วงนี้ฮอตฮิตเหลือเกิน ปานเจริญการช่างไม้สองพันยี่สิบสามครับ ส่องสว่างกลางใจคุณ เอ้ย มาพี่น้องเอ้ย เอา นี่ โอ้โห ไปอย่างเร็วเลย The fast The fast โอ้โหโอ้โหโอ้ แม่นาลงครับอันนี้คือนาลอก เออกันหน่อย โอ้ เราขึ้นไปได้ละเอา ปล่อยขึ้นไปว่าได้ ติดแล้วครับผมอะ เจอโคลนครับอืม เขาบอกพื้นที่เสี่ยงภัยครับ เจอนาลอกเนี่ย ติดแงกเลย โอ้ หลังแอนเลยเมื่อกี้ โอ้โห เหาะไปเลยครับแต่ละดอกเนี่ย เอาม้วนตัวตรงไหนลูกพี่ ต้องย้ำรอยเดิมครับย้ำรอยเดิมเข้าไว้ โอ้โอ้ โอ้ตรงนี้รู้เรื่องเลย น่วมเลยครับตรงนี้ อ๋อได้หนูคนได้หนู วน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  มา นี่คือนาลอกครับท่านผู้ชม ทุกจังหวะย่างก้าวเนี่ยก็บอกว่ามีให้ลุ้นตลอดทุกวินาทีเลย เพราะฉะนั้นกระพริบตาไม่ได้นะครับ มาแล้วแสงไฟสาดส่องมาแล้ว โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ ยังจังเลยเมื่อกี้ ลองนี่มาสู่แล้ว เอา สัตว์ลองนี่เลย อึ๊บโอ้ย แค่คนเดินยังติดลมเลยครับท่านผู้ชม ฮึบไปไปไป โอ้ย ฮึบ เดี๋ยวการกลับตัวฮะมันต้องม้วนในไกลหน่อย ข้าวเริ่มหนักแล้วครับ โอ้เอาเอาเอา โอ้ จังคักดอกเลย โอ้เอียงแล้วครับเอียงแล้วเอียงแล้ว เอา อู้ออกขวาแล้ว เฮ้ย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  เร็ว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  โอ้ย ดีครับยังไหวตัวทัน อ่ะ เดี๋ยวมาม้วนตรงนี้แหละ เอายังไง เหลืออยู่นิดนึง สูไหม นี่เปิดลายตัดเลย ไปเลยไปเลยสัดยาวเลย โอ้อันตรายนารอกเนี่ย เอาเอาทุกรวงเอาทุกเม็ด อุ้ยยอมใจคนขับฮะ ดุดันตลอด ดันกันทั้งแปลงครับแปลงนี่เนี่ย ฟันนี่ท่วมเลย นี่แกหวานข้าวหรือหวานหญ้าเนี่ยทำไมหญ้ามันเยอะจังล่ะ โอ้โหเดอะฟาสครับเดอะฟาส เจาะไปเจาะมาครับซ้ำรอยเดิม มันมีจุดที่ไม่น่าไว้ใจ